สิ่งที่รอคอยมาในชีวิตเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความสมบูรณ์ เนื่องจากดาวในเรือนรมคือราศีตุลราศีกุมราศีมิถุนเนี่ยได้ดาวชุตรีเทพ ดาวพระฤหัสบดีดาวพระเสาร์และดาวพระราหู แล้วยังมีดาวพระอังคารกุมลัคนาอีก แต่ได้ตำแหน่งปรเกษตร และดาวพระฤหัสบดีก็ได้ตำแหน่งปรเกษตรเหนื่อยเหลือเกิน ดูแลสุขภาพบ้างนะ แต่ก็มีโอกาสผ่านพ้นได้เพราะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวตนของเจ้าชะตาราศีตุลสถิตในเรือนลาภะโชคลาภได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นราคือโสโรวุโธชีโวสุโกเล่าสัจฉตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภาและเดี๋ยวรอสิ้นเดือนวันที่ 28 กันยายนนี้ ดาวพระพุธก็จะมากุมลัคนาได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ถึง2องค์ แต่ก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจา ปากแตกหรือเป็นแผลในปากก็ได้ หรือสิ่งที่คิดที่หวังแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินการทอง ความรักคู่ครองอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้น อาจจะเครียดนะหรือว่าสุขภาพเป็นเหตุ หรือเรื่องของความรักคู่ครองเนี่ยเป็นเหตุก็ได้ เพราะว่าความรักคู่ครองคือดาวพระอังคารเนี่ยมาสถิตในตำแหน่งปรเกษตร แต่ก็สุขปากหวานอังคารรับเอาถึงอย่างไรก็ได้เงินได้ทอง แต่ดาวพระพุธเนี่ยมาสถิตในเรือนของดาวพระศุกร์ พระพุธพระศุกร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์และดาวพระพฤหัสบดีก็ได้ตำแหน่งมหาอุดอีกตั้งแต่วันที่2ตุลาคมเดือนหน้านะสวยกว่าเดือนนี้อีกแต่ก็ระวังสักนิดนึงถึงอย่างไรศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูความรักสีดำการเงินสีดำแล้วก็ดาวพระศุกร์ก็เล็งกับดาวพระราหูที่ได้ตำแหน่งปกิณกะโชคและเกษตราธิบดีกุมกับดาวพระเสาร์ก็ระวังความรักที่เกี่ยวกับผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องและทำให้เป็นรักที่หลอกลวงเกิดขึ้นได้หรือว่ารักเป็นระยะระยะนะแต่ก็อาจจะยืนยาวไปเป็นเดือนเดือนหรือปีครึ่งก็ได้แต่ก็อย่าไว้ใจในการเริ่มต้นที่ไม่งดงามเพราะเจ้าชะตาเนี่ยมีความจริงใจแต่ก็ระวังนะคนจะอิจฉาริษยาซื้อของใหม่จะได้ของเก่าหรือของที่ควรจะเป็นของเราเนี่ยกลับถูกแย่งชิงไปอันเนี้ยจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนเนี่ยแต่เจ้าชะตามีวาสนามีโชคมีลาภการเรียนเขียนอ่านการสอนเนี่ยดีมากเลยความรักทำให้เหนื่อยอกเหนื่อยใจไม่อยากได้ก็ต้องได้ไม่อยากเจอก็จะเจอหรือไม่ใช่แค่คนรักอาจจะเป็นหุ้นส่วนคนที่ช่วยธุรกิจธุรกรรมของเราล่ะมีปัญหาเกิดขึ้นหรือมีการใช้จ่ายสูงเนี่ยบางทีหงุดหงิด เอาละถือว่ารายได้ดีแล้วก็สิ่งที่ปรารถนาเนี่ยหรือสิ่งที่อยากจะทำมาทั้งชีวิตเนี่ยถือว่าครบสมบูรณ์แล้วในครั้งนี้ เงินดีงานได้สุขภาพต้องดูแลความรักอาจจะทำให้หงุดหงิดระวังหุ้นส่วนหรือคนที่ช่วยเหลือการเรียนการสอนการศึกษาถือว่าแฮปปี้แต่ค่ะก็ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลและทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ